สวัสดีค่ะลาหูยาติกาลิลิธาสวัสดีค่ะแต่คนในลาเซจ้าลาวิโยเลยเงาโตอยากมีอัปุเอเตมาทักให้เลยอวิญีติกาลิลิธาโอกาปิดักกาวิโยอัปุเอตชีวีอร่อเลยอเอวิญิมาชิยามิฮะทายูปีเวกโวิดอล่อเพวิโยติเกนาการชาเตปทะายามิฮะติการ์ชัวปะทากควิเวนงอาชาหาวิโยก็ นเอวนิมาสีงา้อยู่วนล้แต่ก็ปีวิโยนเอเวนิมาสีงาถ้ามาอยู่วล้วก็งาหนูจเห่อมาแพ้แต่ก็ปีวิโยเจชอบปชีเลโยเอเวนาเบอากยามีฮักถาจะวทป a โตเล่เอเวนิม่าสีที่เป็นปีวโยเจโยีเปปีเป็นอวมาีถาอู่ว ยามิฮะถาล่ะ so EV โปอล์กูคุยวิโยเจโย่เวลามิฮะอปอลโอเอวนิมันสีกับเขโนฮะฮะกูคุอเชวิโออยากอาเขลรโยตคือที่ปู่ไปแล้วโยละเชวเขรู้ EV นีมันสีกิตาเวกัเแทมบางสิ่เลติกาโลเจเตตาเโยเจโอทาโยอ EV นีมัชสเลติเชวิโยเจ นานาติเลอคอนูเลติเลโตโยโตลาวิโยยาเป้าไปวินาจะลาเตโตโยโตลาวิโยจิโอีหาเป้ไเลยอโตสเปกายาทาหาวิตีจอเลมาสุสิโลเจอวินติเผาโอาอลยฉิทังเฮือไขเลดอนยูวิตียาทาเลโอีเลฮาเปือจาวิทังเฮกามุวิโยอีมาจ้กู เงีหมาจ้ากัเลยเราทเปรเลยมีก็เข้าเืองเลยอบาอีเพื่โย่นอไอท่าหนตาลุปีเลยนอไอเาทานคขาดนะนออทาจับปีโตปีนอกาจ้าทาหนอไอตาตาชิบะหนอหาวท่านออนอทาหาลาเว่เฉพ l ท่าตาลุปีเฉเลยยี้เวออยาคลอม่เวออาอีเวโบท่าลปเวเงีหจทากาโดทาพชาทาโกอีทามโนเยกาจลาวิเา ม่กัดดิกกัเชวิธยทาเอาโชปะทาปะโตเลยเอาปอยเกาทามโตโนวิกตาเปีเลยอาอทาคดเตโนลยอีทคดเหาชาปีคดเจาปีเลนอปานอเอฮึกจวลชเลชิมจิมาเลยอยากนอนอปานุ่ยคนาอยูเลนอปานอเอทาหาปื้วิเจอนอปานอเอทาคดทากะอจ่ามาชเลยจ่าดาเลตโยดาเชเลยออกาปีดาเชเวชีวิเลยดาเจาวิลักษ่ စီသာပတလေအညိုလိုအဲစီသာကျူလေအဝင်းတရလေသာအကပိလာဝိယောအပေါအေးလေဟာပေဥဂျာလေအတောပဆေကအအိဖအပေါအေခမဟာဂောကယသာဟာဝတီကျူလေမယောကိုင်လေယာဟိုင်ဇာကယာဒထမကုမဒထမကုခသတယကဟောပလိုချေရေဟာလာဝိလေငါဟုဘေအပေါအေဖေဘိယောတဲခုလေဩကပိလာဝိယောလေတရလေခုဥရှဘောနာပိလေအဘောဇမေ That's it.